สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกับช่องเอยเอยสกุชี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีสกุชี่ให้รีวิวนะคะแล้วพี่ก็จะมา ให้เพื่อนๆเรารู้จักกับพี่ชายนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนมา
เจ๊หันหน้ามาหน่อยนี่
เล่นเกม Five Nights at Freddy's Sister Location
นี่นะ คะ นี่ค่ะ หน้าพี่ชายพี่
ห้ากันนั่นเองแล้ววันนี้นะคะเล่นด้วย
หน้าบึ้งมากเลย เจ๊ยิ้มแย้มหน่อยดี
จากพ่อก็จะมีเดิมเป็นคลิปที่เราเคยบอกไปใน
นะคะก็เป็นพี่ชาย นะพี่ชายเธอ เจ๊ตื่นเต้นเย้ ขอโทษเลยนะคะพี่ชายเขาก็บึงบึงอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ เจ๊อะไรวะเนี่ย ขอโทษพี่ชายด้านหลังด้วยนะคะก็เขาชอบเป็นแบบ ไอ้เจ๊ ในคลิปนี้ก็สนุกอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูการ์ตูนแล้วกันเนาะ นะเดี๋ยวคลิปต่อไปที่จะให้ดูการ์ตูนก็แล้วกันนะเพราะคลิปต่อไปเนี่ยไม่มีสกุชี่ ให้รีวิวแล้วนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง เอ้ยเอ้ยซูชินะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ